น่านเป็นจังหวัดที่อุดมไปด้วยทุนทางศิลปะวัฒนธรรม และหัตถกรรมพื้นบ้าน ซึ่งล้วนแต่เสริมสร้างศักยภาพของเมือง เพื่อยกระดับให้เป็น ‘เมืองสร้างสรรค์ ทางด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน ซึ่งมีองค์ประกอบที่โดดเด่น ทั้งศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี กลุ่มชาติพันธุ์ เอกลักษณ์ และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลาย ซึ่งมีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรม การดำรงชีวิต และประกอบกิจกรรมต่างๆ การนำวัฒนธรรมที่สั่งสมมานาน เป็นทุนเพื่อให้การสร้างสรรค์ในปัจจุบันและอนาคตนั้น มีเรื่องราวความเป็นมาที่สามารถศึกษาเรียนรู้ และนำมาสร้างสรรค์และต่อยอดวัฒนธรรม ที่เหมาะสมต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันและอนาคตอย่างยั่งยืนมั่นคง
จังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีของดีทางด้านศิลปะและหัตถกรรมร่วมสมัยเนี่ย เยอะมากนะครับ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงกระทั่งปัจจุบันแล้วเนี่ยมันมีการสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับ แล้วก็ช่างฝีมือพื้นเมือง ซึ่งสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ซึ่งมีความเป็นอัตลักษณ์เนี่ยนะครับ การระบายผนังเนี่ยหรือเสาในอุโบสถ การทำเรือแข่ง การ ทอผ้าของน่าน การลายยกดอกก็จะเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ แล้วมัน ไม่ใช่ทำเพื่อเป็นการขายนักท่องเที่ยวเป็นของที่ระลึกเท่านั้น แต่ว่าเขาทำใช้ใส่อยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นที่เนี่ย เรื่องของศิลปหัตถกรรมเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่มาอยู่ในสายเลือดหรืออยู่ใน DNA อยู่แล้วนะครับ การที่อพท.เนี่ยมาเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางจังหวัดน่านชุมชนน่านเนี่ยในการยื่นใบสมัครเพื่อเข้าเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์เนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าหากว่า เราเป็นจังหวัดเล็กๆอยู่ทางภาคเหนือนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่ค่อยรู้จักยังไม่ค่อยเข้ามาเที่ยวที่น่านมากนักนะครับการที่ยูเนสโกเขายอมรับแล้วประกาศได้รับการเป็นสมาชิกของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้ชื่อเสียงของเมืองหรือจังหวัดเนี่ยกระจรกระจายไปในระดับ international นะครับแล้วก็การเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์เนี่ยมันจะมีการประชุมเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ที่หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปว่าปีนี้เมืองนี้เป็นเจ้าภาพอีกปีหนึ่งอีกเมืองนี้เป็นเจ้าภาพแล้วค่าใช้จ่ายเดินทางทั้งหลายแหล่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับจังหวัดได้รับไปเลยเต็มๆที่ผ่านมาเราเคยส่งไปแล้วนะครับแต่ที่ยังไม่ผ่านเพราะว่า มันอาจจะบกพร่องเรื่องของหลักฐานที่เราส่งไปแต่ปีนี้เราจัดเต็มเรามีประสบการณ์แล้วว่าคือคณะกรรมการก็ให้ข้อสังเกตให้คอมเมนต์บอกว่า ลำพังเนี่ยของที่น่านมีอยู่เนี่ยมันมีมากมันมีเหนืออยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงอยู่นิดหน่อยก็คือเรื่องของการ adjust การ trim เรื่องของใบสมัครเรื่องของข้อมูลที่ support ไปต้องให้มันแบบมีความเป็น unique แล้วก็ชูคุณค่าของเมืองให้กรรมการก็เห็นจริงๆครับเพราะว่าเมืองศิลปหัตถกรรมอันเนี้ย เมืองแรกของไทยที่ได้ไปเนี่ยคือเชียงใหม่เนาะต่อมาก็มีสุโขทัยนะครับ น่านจะเป็นเมืองที่ 3 ประเทศในโลกที่เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านนี้มีเยอะมาก ทีนี้เรามาทีหลังเนี่ยการที่ได้รับเนี่ย นั่นหมายความว่าเราต้องมีความโดดเด่นจริงๆอันนี้เป็นความยากและเป็นความท้าทายละนะครับคนที่ไปก่อนก็ชีวิตจะง่ายกว่า